เป็นยังไงบ้าง feedback ของตัวเองกับของแฟน
จิมมี่ ครับ ก็โอ้โหได้รับการตอบรับเป็น feedback ที่ดีมากๆครับ ตัวละครจิมมี่ฮะ ทุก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  อี พี เลยแล้วกันครับที่ที่ออกมาแต่ละ week ครับ ก็จะได้รับ feedback แตกต่างกันครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออตลกมาก น่ารักมาก แล้วก็ feedback แรกที่จะได้รับเลยก็คือจากแฟนคลับใช่ไหมครับ ที่เล่นเทรนในวันนั้น แล้วก็ตื่นเช้ามาทุกทุกอาทิตย์เลยครับ คุณพ่อคุณแม่นี่ก็จะบอกว่าโอ้จิมมี่วันนี้น่ารักมากเลย ชอบมากเลยครับผมก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆครับ ทุกคนก็จะบอกว่าเออไม่เคยเห็นแม็กในบทบาทนี้ครับผมก็ ดีใจที่ทุกคนชอบครับ
ๆแล้วงานงานตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ งานตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็เพิ่งบวงสรวงดื้อเฮียก็หาว่าซนไปครับผมก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเฮียอี้น้องคนเดียวแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ Love Me Again Fan Meet ครับ
วันนี้มีอะไรมาให้แฟนๆดูบ้างแบบที่มัน
ครับ
special
อืมก็นอกจากจะมี special อี พี นะที่ตัดไฮไลท์ ทั้งหมดนะครับ มารวมกันให้ทุกคนได้ดูพร้อมกับพวกเรานะครับแม็กพี่มิวไมล์นะครับผมก็จะมีโชว์เล็กๆน้อยๆแล้วก็เล่นเกมด้วยครับ
แล้วสำหรับ Two Worlds เล่น
ครับ
แม็กจะเป็นใช่ใช่
Two Worlds ใช่ไหมครับ Two Worlds ก็เพิ่งปล่อย Pilot ไปนะ ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆครับผมก็ได้ แสดงร่วมกับทางกองทัพก็เป็นผู้จัดเหมือนกันครับ เหมือนกับ Love Me Again ครับผมก็ ก็จะไทม์ไลน์ก็จะออกหลังดื้อเฮียครับ แล้วก็พวกพวกเราก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่ครับผมเพื่อความพร้อมใช่ครับ
spoil ได้ไหมว่าแม็กเล่นเป็นใครเล่น
ครับ ครับตัวละครของแม็กเป็นไทยครับผมแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นครามนะครับ แล้วก็จะมีภูผาอีกตัวละครหนึ่งสามตัวละครหลักนะครับผมก็จะเป็นโลกคู่ขนานกันสองโลกครับแล้วก็ไทยก็จะมีสองตัวละครครับของสองโลกแล้วก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับเป็นดราม่า หนักๆเลยครับผมก็จะมีแอคชั่นแทรกเข้ามาด้วยครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ไม่นานเกินรอแน่นอนครับ
มีมี plan อื่นๆนอกเหนือจากงานละครงานซีรีส์บ้างไหม
อืมช่วงนี้ก็จะเป็นงานซีรีส์ก่อนครับผมแล้วถ้ามี plan อันไหนหรือว่าจะมีงานอันไหนที่ที่มีขึ้นมาในอนาคตก็จะแจ้งให้ทราบในโซเชียลนะครับ
มีมี fan meet ต่างประเทศ
ครับก็ fan meet ต่างประเทศกำลังจะมีอีกของ Cutie Pie นะครับผมก็ จะมีอีกหลายประเทศเลยนะครับผมก็จะมี ฟิลิปปินส์เกาหลี ครับผมก็จะมีอีกหลายประเทศเลยก็จะรอประกาศนะครับ
insert เลย
แต่ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
<laughs>